โอเคไหม ลงทะเบียนให้ทันนะ รับร้อยคัน โอเคนะครับ อ่าต่อแถว เดี๋ยวเจ๊แจกให้
ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในงาน มิตติ้งของ Zontes Thailand นะฮะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศ มิตติ้งที่ จังหวัดนครปฐมครับ มาที่พระปฐมเจดีย์ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมแจกของรางวัลอยู่นะครับ
ส่วนใครยังไม่ได้สติ๊กเกอร์ขับไทยแลนด์ อาทิตย์หน้า ลืมหยิบมา สติ๊กเกอร์จิมมี่ก็หมด
อันนี้แจกอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาให้ต่อแถวซื้อเอา
อ๋อ ได้ติ๊กเกอร์แล้ว คูปอง
แต่เขาให้ไปถ่ายไมค์รถตัวเอง
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศในการ แจก ของรางวัลนะฮะ แล้วก็ คูปองต่างๆนะครับสำหรับการไปงาน อ่า Riding Skill นะฮะ ที่กำลังจะถึงนี้ วันนี้ก็มีคนมาเยอะเลย ฮะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่ เป็นจุดจอดรถ นี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้ฮะ เหล่าบรรดาไบเกอร์นะฮะ สาย Zontes นะฮะ แต่ละรุ่น ก็มารวมตัวกันตรงนี้เลยฮะ หน้าพระปฐมเจดีย์วันนี้ก็เป็น มิตติ้ง แบบกลางสายฝน ถ้ามีรถหลากหลายฮะ เดี๋ยวเก็บภาพไปให้ดูเพิ่มเติม ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆ น่าจะมีร้อยกว่าคัน อ่ะ เราไปดูข้างในกัน
แล้วแต่มึง
ตอนนี้ก็มี บูธกิจกรรมของ วาย เอส เอส นี่ฮะ ครับ อุปกรณ์แต่งของ Zontes โชคอัพ นี่ อ่ะ เดี๋ยว ไปสัมภาษณ์หน่อยประสบการณ์ ออกมามิทติ้งกลางคืนครั้งแรก งอแงทะเลาะกัน เป็นไงบ้าง โอเคยัง
รองเท้าเปียกหมดเลย
โอเคยัง
ไม่โอเค
ไม่โอเค อ่ะจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน โอเคยัง เดี๋ยวเพื่อได้รางวัล วันนี้เขามีจับของรางวัลด้วย เมื่อกี้ได้หางบัตรมาแล้ว แล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน โอเคไหม โอเคป่ะ นี่ฮะ รถโชว์ นี่ก็จะรวมรถ Zontes ครับ ทุกรุ่นเลย คันนี้ก็แต่งสวย ก็สวยทุกคันอ่ะ ของ Zontes ก็จะมีรุ่นหลักๆตอนนี้อยู่สี่รุ่นครับ จะเป็นสามร้อยซีซีหมดเลย สามห้าศูนย์ สามหกแปด นี่ สวยๆทั้งนั้น อ่าอันนี้ก็ เท่หล่อ อ่าสวย ดูคร่าวๆก็น่าจะ มี เป็นร้อยคันอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวจะลองนับดู โอ้ อันนี้ จัดเต็ม นี่ อ้าว คันนี้มีมีเบ็ดตกปลาด้วย เรามาดูฝั่งนี้กันบ้าง อืม ตั้งแต่มา ขับบิ๊กสกูตเตอร์นี่ก็เป็นครั้งแรกครับที่ออกมาร่วมทริป กับ อ่ากวนของ Zontes ครับ เมื่อกี้ ตอน อ่าอยู่ที่ปั๊มปตทที่จุดนัดพบ พลาดล้มแปะไป นี่ รอยแผลมาหน่อยนึง แต่ก็อย่างอื่นก็ไม่เป็นไร ก็ยัง ไม่ได้มีผลต่อการขับขี่ กันล้มช่วยได้ ตรงนี้นะ กันล้ม แต่ล้มเบาๆ น่าจะเป็นเพราะ อ่าพื้นมันลื่น แล้วเราก็ไม่เคยล้มแปะมาก่อนด้วย ไม่มีประสบการณ์ด้านนี้ ยังดีที่แฟนไม่เป็นไรมาก นี่ฮะ เจ้าถิ่นที่นี่ก็นครปฐมครับ โอ้ คันนี้ก็สวยเลย มีตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งด้วย นี่ ก็ยังมีคนมาเรื่อยๆนะ นี่มีคนมาเรื่อยๆ แล้วก็ทาง Zontes เขาก็จะมีกลุ่ม community ที่ค่อนข้างแบบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีทริป มีอีเวนต์ไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับคนชอบขับขี่ ก็เป็นโอกาสดีของผมอะที่ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ ได้มา อ่าพบปะกับ กิจกรรมที่ไม่เคยทำเลย ก็คือการขี่ อ่ามอเตอร์ไซค์ big scooter เนี่ยออกมาร่วมก๊วนออกทริปนะฮะ ก็เป็นครั้งแรกฮะประสบการณ์ที่ดี แต่ว่า ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรมากวันนี้ฝนตกก็มาแบบเปียกๆ คุณภรรยาก็ไม่ค่อย happy มากเท่าไหร่ฮะ เพราะว่าไม่ได้เตรียมใจมาจะเปียก แต่ก็เดี๋ยวก็โอเคอะเดี๋ยวพาไปกินอะไรที่แถวนี้สักหน่อยก่อนกลับบ้าน ฮะ <laughs> โอเคยัง
ง่วง
อ๋อเดี๋ยวก่อน รอรอจับฉลาก โอเคฮะ ก็ โอกาสหน้าถ้ามีทริปก็คิดว่าน่าจะไปอีกนะ เพราะว่ามันก็โอเค น่าสนใจ น่าสนุก ตอนนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูครับ ผมว่ามีคนเข้าร่วมตอนนี้น่าจะสองร้อยคนขึ้นแล้วนะ อ่า เดี๋ยวไปดู
อ่าทุกท่านครับทุกท่านครับตามเพื่อนมาเลยเดี๋ยวจับรางวัลแล้ว
อ่า เดี๋ยวจะจับรางวัลแล้ว
มามาจับรางวัล
เดี๋ยวให้ดูว่า คนคนเยอะขนาดไหน ตอนนี้ฝนก็ยังปล่อยๆอยู่นะ ผมขับมาจาก อ่า ในกรุงเทพเลยวันนี้ไปรับแฟนมา จากเยาวราชแล้วก็ขับออกมาที่ถนนอักษะแถวพุทธมณฑล ก็ ไปรวมตัวที่นั่นกันก่อน แล้วฝนก็ตกตอนแรกก็คิดว่าจะไม่มาแต่ว่า ตัดสินใจมา แต่ก็ดีไม่เคยมาพระปฐมเจดีย์ตอนกลางคืนแบบในช่วงนี้เลย ปกติก็จะผ่าน นครปฐมแล้วก็กลับบ้านเลย แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็น อีกบรรยากาศหนึ่งฮะ ที่ดีประสบการณ์ใหม่ เดี๋ยวลองนับดูกี่คันเนี่ย สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ คงไม่นับแล้ว เยอะอยู่ ประมาณร้อยกว่าคันได้อะดูดูแล้วเนี่ย อืม อ่ะเขาจับของรางวัลแล้ว เดี๋ยวผมไปดูกันก่อน
ถ่ายแล้วนะถ่ายแล้วนะ โอเคนะครับ เล่นได้ทุกคน
ใช่ลองดูครับ
ใครคิดว่า
เสร็จเราต้องไปหาของเราต่างหากอีกที
ไม่ตัวเอง น้อยที่สุดในงานเอาเสื้อตัวนี้ไป
เกมแรก ชิงเสื้อเป็นของรางวัลใครไม่เลขไม่น้อยที่สุดรับของรางวัลไปแต่มี สองพันเจ็ดร้อย ไปแล้วเราก็อดแหละเพราะเรา สี่พัน กว่า เลขไมล์เราเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน ถือให้หน่อยถือให้หน่อย เดี๋ยวเช็คเลขไมล์ก่อนเช็คเลขไมล์ก่อน เลขไมล์น้อยสุดเจ็ดร้อย ยังอาจจะมีน้อยกว่านี้ เลขไมล์ของเราคือ สี่สี่เก้าหก สี่สี่เก้าหก อ่า สี่สี่เก้าหก รอดูว่าวันนี้จะได้มีโชคดีไหม เมื่อกี้ ตอนแรกก็ตัดสินใจว่าจะไม่มาแต่ว่าก็โอเค ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ของเราฮะ มาร่วมงาน มิตติ้งของ Zontes แต่ว่า คุณภรรยาไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่เพราะผมไม่ได้เตรียมเสื้อกันฝนมาให้ฮะทริปหน้าต้องพร้อมกว่านี้ อ่ะ กติกาที่สองใครไม่เยอะสุดไม่เยอะสุดเราก็ไม่น่าจะได้อีกอยู่ดี เราแค่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบหก สี่สี่เก้าหก ป่ะอ่าสี่สี่เก้าหกใช่โอ้เกือบเกือบ สี่พันห้าร้อย แล้วนะ สำหรับ สี่พันห้าร้อย โลนี่ใช้มาตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่เมื่อกี้เปิดประสบการณ์ใหม่ล้มแปะไปทีหนึ่ง เดี๋ยวดูว่าวันนี้เราจะได้ของรางวัลป่ะนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงจับ ของรางวัลครับ ก็จะทยอยใครได้ของรางวัลก็จับฉลากต่อให้กับคนต่อไป ของรางวัลส่วนมากก็จะเป็นส่วนลดแล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆที่สนับสนุน Zontes นะฮะ เดี๋ยวรอลุ้นว่าจะมีเลขเราเปล่า ห้าเอ็ด ห้าสอง มาสองคน คิดว่าจะได้ไหม แต่ยังไม่มีเลขหลักร้อยนะ ลุ้นต่อไปก่อนลุ้นต่อไปก่อน ตอนนี้ก็จับไปหลายสิบรางวัลแล้วก็ยังไม่เจอเรานะ ห้า ห้าหนึ่งห้าสองยังไม่มา เอ้ย แต่ดีเป็นประสบการณ์ที่ดีไม่เคยมาร่วมงานอะไรกับทาง แบบกลุ่มมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นเขาออกทริปกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นครั้งแรกได้มาก็ เป็น กิจกรรมที่แปลกใหม่สำหรับผมดีฮะ ส่วนมาก biker ก็จะโทนสีเสื้อเข้มๆกันหมดเลยเสื้อสีดำ อ้าวนี่ก็ biker เนี่ยเสื้อสีดำเหมือนกัน นี่ผมเสื้อสีนี้ ตอนนี้ก็เป็นของรางวัลในกลุ่มของหมวกนะฮะหมวก Bridgestone ของรางวัลก็มีแบบเป็นพวกเสื้อด้วยนะเป็นหมวกด้วยนะเมื่อกี้เขาให้ของรางวัลเป็น เป็นส่วนลดไปแล้ว ดูดีว่าวันนี้ตัวนำโชคเราจะนำโชคไหม <laughs> เฮ้ย มีหมวก Pirelli อ่าหมวก Pirelli เฮ้ยอยากได้อยากได้ เก้าศูนย์ ไม่มี อ่าโอเค รอดูรอดูต่อครับ ตอนนี้ของรางวัลต่อไปครับเป็นกระเป๋าคาดเอว ไอ อาร์ ซี ครับผม มีห้ารางวัลอ่ะรางวัลแรกเจ็ดเจ็ดไม่ใช่ของเรา แต่เมื่อกี้เสียดายหมวกมากหมวกสวยหมวก Pirelli สวย แล้วก็มีลายเยอะด้วย เหลืออีกสี่รางวัลกับกระเป๋า ไอ อาร์ ซี
สองแปดครับ
อ่าอุ้ยแต่ว่ามีเสื้อด้วยมีเสื้อด้วย มีเสื้อจากโชคอัพ วาย เอส เอส เดี๋ยวดูว่าวันนี้เรามีสองใบเราจะได้ไหมนะฮะ ตอนนี้ของรางวัลเป็นเสื้อ วาย เอส เอส นะครับ น่าจะมีเช่นกันห้ารางวัลเป็นเสื้อ
เนี่ยเดินตรงยาวเลย ฝากน้องเอาเสื้อมาให้
อ่ะรางวัลแรกใครจะได้เสื้อ อ้าวยังไม่ได้ เฮ้ยห้าสิบสองในที่สุดก็ได้แล้วฮะ อ้าว อ้าวได้ครับผม
สี่สิบสาม แล้วก็ห้าสิบเอ็ด
อ้าว ได้เสื้อ
แล้วก็สามสิบเจ็ดครับ
ทั้งหมดมันกี่รางวัล
เฮ้ย
เจ็ดมีปะ
ปรากฏว่าทั้งผมทั้งบีได้เสื้อทั้งคู่เลยฮะ
ไม่ไม่ได้อยากได้ที่อยากได้บอกจัง
เอาได้เสื้อคนละตัวครับมางานนี้ดีมากครับเป็นอะไรที่อยากได้อยู่แล้วด้วย
พี่มายืนตรงกลางก่อนครับพี่ ยืนรับตรงกลางก่อนครับเดี๋ยวพี่ยืนตรงกลาง ตรงกลางพี่อันนั้นทางซ้าย อันนี้ตรงกลางที่สองขยับเข้ากลางหน่อย
ครับผม ปรากฏว่าห้าหนึ่งห้าสองเราได้เสื้อคู่เลยฮะ ปรากฏว่าได้เสื้อคู่เลยฮะแต่จริงๆเมื่อกี้ก็พูดบอกแล้วว่าเอออยากได้เสื้อเฮ้ยได้เสื้อคู่เลยอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ ยังไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวถือไว้ก่อนแต่ตอนนี้ของรางวัลอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คืออะไรเก้าอี้สนามแต่เก้าอี้สนาม วาย เอส เอส ก็เป็นประมาณนี้ฮะเก้าอี้สนาม อ่าแต่เก้าอี้สนามที่บ้านเรามีแล้วไงเออแต่เสื้ออันเนี้ยโอเค เฮ้ยถือว่าอ่ะโอเคได้ที่ระลึก เอาโอเคเดี๋ยวพาไปห้องน้ำก่อน
ต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวค่อยไปเก็บงานหน้าแล้วกันยี่สิบเก้าอย่าลืมนะครับ ไม่ต้องล้างรถนะแต่ฝนถล่ม รู้ป่ะ แล้วก็ ใครเห็นไหมเห็นด้วยไหมครับ
เตียงก็ล้าง
ยี่สิบเก้าห้ามให้ไม้มันเล่นจับรางวัล
เออถ้าเจอหมายเลขไม้พี่ดึงทิ้งไปเลยนะ
โอเคนะครับแล้วก็
ตอนนี้ก็เป็นช่วงท้ายกิจกรรมครับเดี๋ยวก็รวมตัวกันถ่ายรูป
ที่บอกว่าเรามีท่อ นะครับผมขอยกยอดเป็นอาทิตย์หน้าดีกว่ามันกว่า การที่จะได้มาในของรางวัลใหญ่ต้องมีเล่นเกม แล้วเล่นกับคนเยอะๆโคตรมันโอเคไหม นะครับใครอยากได้ท่ออาทิตย์หน้าไปด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญถ่ายรูปรวมนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ใครจะแยกย้ายก็ตามสะดวกเลยนะครับ ตบมือตัวเองแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ
ก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปรวมครับ แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
สองหนึ่ง เปลี่ยนท่าหน่อยครับสามสองหนึ่ง
โอเค ก็ จบไปแล้วครับกับการออกทริปมา meeting กับกลุ่ม Zontes Thailand ฮะ เดี๋ยวก็ ค่อยๆขี่กลับบ้านไม่ไกลฮะ จากองค์พระปฐมเจดีย์กลับบ้านก็ อืม น่าจะประมาณแค่ชั่วโมงเดียว เดี๋ยวต้องพา แม่บ้านไปเข้าห้องน้ำก่อนปวดฉี่จะไม่ไหวแล้ว อากาศเย็น นะฮะ บรรยากาศ เป็นการเปิดประสบการณ์ที่ดีฮะ ประสบการณ์ใหม่เลย ปกติก็จะไปแต่งานวิ่ง คราวนี้มางาน bike บ้าง biker โอเคครับ มีกิจกรรมหน้าเดี๋ยวก็จะเอามาฝากให้ชมกันอีกครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมครับ